สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะจ้ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี่ค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของแอสตางเนาะแอสตางเราว่าแนวนี้แหละแอสตางเราบอกว่างวดดีเด้อพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ เอ่อเพิ่นบอกว่าหกกับเก้ายังอยู่ว่าซั่นพี่น้องจ๋าบ่บนกะลางเด้องวดนี้ว่าซั่นอันงวดที่ผ่านมาเพิ่นมักอันเพิ่นมักหกสรุปเก้ามาว่าซั่นงวดนี้ตัวใดสิมาเนาะว่าซั่นแอสตางเราว่าระหว่างหกกับเก้าตัวใดสิมาพี่น้องจ๋าอ้าวจวดจ้าตำเพิ่นค่ะพี่น้องเก้าอะไรดีเอ่ยว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าธิดา อะธิดาบารมีนาคาหนึ่งเก้าเนาะจ้ะเพิ่นให้มามาเบิ่งว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเลขเลขมักเพิ่นว่าซั่นพี่น้องจ๋าเพิ่นให้มาเพิ่นมักสองเจ็ดเก้า สองเก้าห้า เก้า เจ็ดเก้าเก้าห้าสองเก้าสองห้ากันสองเจ็ดพี่น้องจ๋าบนตัวเดียวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกันเจ็ดหกหกเจ็ดข้างล่างหาเก้าเก้าห้ากันหกห้าห้าหกสายหลุดสายเลียนเจ็ดเก้าหกว่าซั่นพี่น้องอ้าวว่าไปตามสูตรขั้นมากกับจวดน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับบนเลขดับบนแนวทางของเทพบรรลือเนาะค่ะ เทพบรรลือเทพบรรลือแล้วดับสี่ลาง เจ็ดบนพี่น้องจ้า เลขล่างเลขดับล่างลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเลขดับบนดับเจ็ดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าสรุปมาแล้วว่าซั่นอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะ เจ็ดแปดศูนย์ แปดหกศูนย์ข้างล่างแปดหนึ่งตัวเดียวเน้นๆว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกจวดจาดฟาดเบิ่มมาให้แล้วเด้อฟันศูนย์ตัวเดียวเทิงเก้าศูนย์เจ็ดและศูนย์เจ็ดพี่น้องจ้ามักจวดจาดกันศูนย์เจ็ดเพื่อนดับกับจวดเก้าศูนย์หนึ่งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้อันนี้คือแนวทางของแอดรัชนกเม็ดเดียวเน้นๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า ก่อนสินำไปใส่อ่ะ คิดดีๆในเด้อว่าสั่นบนเด่นหกว่าสั่นล่างเด่นหนึ่งข้างบนสามตัวอยู่ที่เก้าสองหก สองหกและสองเก้า สองเก้าถือใจแห้งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งข้างล่างฟันหนึ่งเก้าหนึ่งและหนึ่งสี่เพิ่นบ่มีซื้อดอกพี่น้องกันผู้ใดฮะอ่ารู้จักซื้อเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเก่าเงินเก่าทองเก่าเงินเก่าทองบอกว่าฟาดบนเน้นๆตัวเดียวคือหกหนึ่งหนึ่งหกอัดลางจวดจาดเจ็ดห้าห้าเจ็ดว่าสั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรหน่วยบนสูตรหน่วยบนงวดที่แล้วเด่นอยู่ที่หกและสอง มาสองหลักหน่วยงวดแรกลงเป็นงวดแรกงวดนี้หกกับสองคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องตัวใดสิมาหลักหน่วยเฉพาะหลักหน่วยหกกับสองตัวใดสิมาว่าซั่นพี่น้องอ่ะว่าไปตามสูตรว่างหันเพิ่นให้เก้าสองหกบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ จวดจ้าดำเพิ่นได้แล้วค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอันนี้แท้เด้อว่าสั่นคุณไกรวุฒินันละวาเนาะจ้าตำไทยว่าสั่นเนาะจ้าเด่นอยู่ที่สี่และเจ็ดรองแปด เจ็ดเอ่อสี่ศูนย์เจ็ดหกแปดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสี่เจ็ดเอ่อสี่หกหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดเนาะพี่น้องคุณไกรวุฒินันสอนศรีอันนี้ของแท้ว่าสั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไปกลับมาได้ทั้งอ่าแนวทางเทิงอย่างเดียวเนาะจ้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์หกและหนึ่งเจ็ดแอดแสงเดือนว่าสั่นพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโครงสร้างสองตัวมามาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องจากแนวทางสอนอโพดำเนาะค่ะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจวดจาดเพิ่นได้เลยเนาะค่ะสอนอโพดำเนาะพี่น้อง สอโครงสร้างสองตัวบนล่างผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างผู้ใดคือขี่รถเป็นตะยานแค่เนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะสามตัวบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่นางอ่านให้แต่สองตัวเนาะจ้าสองตัวบนอยู่ที่สองหนึ่ง สองสี่ แปดศูนย์ สี่หนึ่งและสี่สี่ข้างล่างแปดห้าเก้าห้าและเก้าห้าเก้าห้าพะดันพี่น้องเพิ่นก็สิมาแข้งเก้าห้าเอาจวดจ้าจัดไปค่ะพี่น้องค่ะเก้าห้าเก้าห้าเก้าห้าว่าสั่นเพิ่นว่าสอนอโพดำเนาะค่ะสองข้างล่างเพิ่นเขียนมาแบบนี้เนาะค่ะ มากกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำเนาะค่ะแอดน้ำค้างเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดสามกับเจ็ดเนาะจ้ะสองสามเจ็ดสองสามหนึ่งเจ็ดเอ่อสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งและสองหนึ่งตัวเน้นเนาะพี่น้อง ตัวรองเพิ่นก็สิมีแค่เจ็ดสองกับสามสองเท่านั้นจากแนวทางของแอดน้ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นให้มางวดที่แล้วคนถามหาหลายเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อ่า งวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าเจ็ดอ่าห้าสองห้าเจ็ดและสองเจ็ดเอ่อเจ็ดสองเนาะจ้ะพี่น้องงวดก่อนเพิ่นเพิ่นให้เขาอ่าเก่าๆเนาะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาซ้ำนี่มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะจ้ะแปดหกแปดเก้าและหกเก้าพี่น้องแปดหกแปดเก้าและหกเก้า มักจวดนำเพิ่นเลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เนาะค่ะพี่น้องแปดหกแปดเก้าและหกเก้าจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขทุเรียนว่าสั่นสิบหน่วยบน เพิ่นบอกว่า สี่กับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเอามากระจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอ่าเป็นแนวทางสามตัวบนและสองตัว มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างจากแนวทางของแอดทิว่าเนาะพี่น้อง อ่ะเอาชุดเต็มเพิ่นไปเบิ่งก่อนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นรู้กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กัน เพิ่นสิตัดมาให้อีกรอบหนึงอันนี้คือแนวทางสามตัวบนสองตัวบนของแอดทิว่าเนาะจ้ะ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดสองห้าหนึ่งสองห้าอันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะเอ่อ เพิ่นก็สองตัวอยู่ที่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองห้าสองเจ็ดและเจ็ดห้ามากกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทย เพิ่นบอกว่าจวดจาดไปเลยว่าสั่นจะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะมาได้ทั้งบนและล่างว่าสั่นค่ะพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์ห้า สองห้า สองแปด และห้าแปด มักกะจวดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเซียนท่าทรายเนาะพี่น้องเซียนท่าทรายเด่นศูนย์รองหนึ่งสำหรับเลขวิ่งเซียนท่าทรายเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของไอ้หม่ำเนาะค่ะ ไอ้หม่ำไหมาไอ้หม่ำบอกว่าหนึ่งกับเก้าไอ้หม่ำกับเซียนท่าทรายชนกันอยู่ที่หนึ่งและเก้าเนาะค่ะ อ่ะมักจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หนึ่งกับเก้ามากระจวดนำเพิ่นได้โลดเนาะค่ะว่าซั่นพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนกันกับเซียนท่าทรายอยู่ที่หนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางเลขบิ๊กไอ้หม่ำเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยว่าซั่นเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า สี่สามสาม สองสามสาม สี่สามสอง สองตัวอยู่ที่ สี่สอง สี่สาม เน้นเน้นสามสาม กับสามสอง รูดสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางใดกันมากระจวดจาดน้ำเพลินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบวสันพี่น้องเพิ่นบอกว่าคู่เด่นมีดอกจันเด้อว่าซั่นแปดสี่ แปดห้า แปดสอง แปดสาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สองเนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางคู่โตดบนของแอดเลนโบเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพลินได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคำเอ่อเพิ่นบอกว่าบนล่าง หกเก้า หกสี่ และหนึ่งหนึ่ง จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะ อาจารย์เสน่ห์มาเบิ่งค่ะเอ่อเพิ่นให้มา เอ่อเพิ่นให้มาเพิ่นมีสูตรของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นเน้นอยู่ที่เอ่อหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามห้า สามสี่ สี่ห้า ห้าเก้าและสี่เก้าว่าซั่นพี่น้องเพิ่นจับให้เนาะจ้ะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางอาจารย์เสน่ห์เพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะจ้ะหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามห้า สามเก้าและห้าเก้า อันนี้คือแนวทางเลขของอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะเพิ่นเน้นเน้นออกมาให้หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามห้า สามเก้าและห้าเก้า จากแนวทางอาจารย์เสน่ห์ตำไทยเนาะพี่น้องเอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า